ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นเด็ดอิศรากับพวกเราสองคน
กฤษครับ
โอปอค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือประเด็นดราม่าของฌอน บูรณะหิรัญ หรือที่รู้จักกันในนามไลฟ์โค้ชสร้างแรงบันดาลใจนั่นเองครับ ซึ่งประเด็นดราม่าทั้งหมดมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับโอปอ
ค่ะ เรื่องเริ่มต้นจากกรณีที่นายฌอนได้อัดคลิปในขณะลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมกิจกรรมปลูกป่าในโครงการ Climate Festival at North ซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการจัดงาน ซึ่งนายฌอนได้พูดถึงพลเอกประวิตรจนกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้น ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมตัวอย่างคลิปบางช่วงบางตอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เมื่อกี้ได้เจอท่านประวิตรมันไม่เหมือนที่เราเห็นในรูปภาพที่อยู่ในมีมที่เขาแบบหลับแล้วก็ภาพมันจะออกมาแบบดูร้ายหน่อย แต่พอได้เห็นตัวจริงเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก
หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนทำให้เกิดแฮชแท็กฌอน บูรณะหิรัญขึ้น ติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter ของประเทศไทย
แค่คำชื่นชมพลเอกประวิตรนำไปสู่ประเด็นดราม่ามากมาย ซึ่งเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มีคนออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับการเปิดรับบริจาคช่วยดับไฟป่าของนายฌอน ที่มีผู้เข้ามาร่วมบริจาคเงินเป็นจำนวนมาก แต่ไม่เคยปรากฏภาพการบริจาคเงินให้กับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ต่อมานายฌอนก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเงินจำนวนดังกล่าวมีทั้งสิ้น 1,300,000 บาท พร้อมยืนยันว่าตนไม่เคยนำเงินจำนวนดังกล่าวไปใช้ส่วนตัว และปัจจุบันเงินจำนวนดังกล่าวก็ได้ถูกส่งมอบให้กับผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นยังมีอีกเรื่องที่ถูกขยายผลเช่นกัน นั่นก็คือโครงการ Climate Festival at North ที่นายฌอนไปร่วมงานและกล่าวชมพลเอกประวิตร ซึ่งสำนักข่าวอิศราได้ใช้สิทธิตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ขอเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง กับการใช้จ่ายเงินสนับสนุนจัดงานดังกล่าว ที่พบว่าบริษัทบอร์ดไมล์จำกัดได้รับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ต่อมาได้รับข้อมูลว่าบริษัทบอร์ดไมล์เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการจัดงานนี้ ส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีสถานะเป็นหนึ่งในหน่วยงานภาครัฐที่ถูกเชิญเข้าร่วมงานนี้ โดยได้อนุมัติงบประมาณสนับสนุนไปเป็นจำนวนเงิน 7 ล้านบาท และยังมีหน่วยงานอื่นๆ ที่ร่วมสนับสนุนงบประมาณได้แก่ กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ รวมถึงบริษัทเอกชน บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และอโกด้าเป็นต้น เรื่องของนายฌอนเริ่มเงียบหายไปตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม 2563 เช่นเดียวกับ Facebook ของนายฌอนที่ไม่ปรากฏความเคลื่อนไหวใดๆ กระทั่งเมื่อไม่นานนี้ ชื่อนายฌอนกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง หลังจากนายตีนายหยอด เจ้าหน้าที่กลุ่มสื่อเพื่อการขอสัญชาติ ได้ออกมาโพสต์ภาพต้นกล้าที่แห้งตาย ในพื้นที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ ที่นายฌอนไปร่วมปลูกป่ากับพลเอกประวิตร พร้อมตั้งคำถามว่า นายฌอนจำได้หรือไม่ว่าเคยมาปลูกป่าที่นี่ แต่ผ่านมาเป็นปีแล้ว ยังไม่มีแม้แต่ใบไม้งอกออกมา
สำนักข่าวอิศราที่ยังติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องก็ได้มีความคืบหน้าเช่นกัน โดยคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารที่ได้รับคำร้องของสำนักข่าวอิศราให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยเอกสารเกี่ยวกับโครงการนี้และได้ส่งให้สำนักข่าวอิศราอย่างเป็นทางการ หนึ่งในเอกสารสำคัญปรากฏหลักฐานการเบิกจ่ายงบประมาณของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นจำนวนเงิน 7 ล้านบาทเพื่อส่งให้กับบริษัทบรอดไมล์จำกัดรวมอยู่ด้วย เอกสารฉบับแรกลงวันที่ 28 กันยายน 2013 เป็นใบแจ้งหนี้ Invoice จากบริษัทบรอดไมล์ถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในเอกสารระบุเป็นค่าร่วมจัดงาน Climate Festival at North ทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน 7 ล้านบาท ฉบับที่ 2 ลงวันที่ 29 กันยายน 2513 เป็นใบขอเบิกเงินเจ้าหนี้ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จั่วหัวว่าเรียนหัวหน้างานควบคุมงบประมาณจากพนักงานกองตลาดภาคกลางขอแจ้งการเงินและเบิกเงินรายการเป็นหนี้บริษัทบรอดไมล์จำกัด รวมเงินขอเบิก 7 ล้านบาทถ้วน และฉบับที่ 3 ลงวันที่ 30 กันยายน 2513 เป็นใบสั่งจ่ายปีงบประมาณ 2513 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นประเภทเงินงบประมาณแผ่นดินแต่รายละเอียดในเอกสารไม่ได้พูดถึงโครงการหลักและโครงการย่อย มีบอกแค่ค่าใช้จ่ายในการร่วมจัดงาน Climate Festival at North อีกอย่างรายละเอียดในหนังสือบอกว่าผลผลิตโครงการคือส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดในประเทศ ค่าใช้จ่ายในการสร้างความเข้มแข็งให้สังคมและรักษาสิ่งแวดล้อม ส่วนกลาง กลุ่มงานอำนวยการด้านการตลาดในประเทศค่าใช้จ่ายโครงการ รวมเป็นเงิน 7 ล้านบาทถ้วน
ทีนี้เรามาดูว่าก่อนหน้านี้ทางสำนักข่าวอิศราได้รับเอกสารหลักฐานอะไรบ้างเกี่ยวกับโครงการนี้ โดยเราได้พบข้อมูลบันทึกข้อความของกลุ่มงานอำนวยการด้านการตลาดในประเทศ อ้างอิงถึงหนังสือแจ้งเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานของบริษัทบอร์ดไมล์ที่ได้ระบุวันและเวลาในการจัดกิจกรรม ดังนี้ 1. จัดกิจกรรมเปิดโครงการในวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ณ ห้วยตึงเฒ่า จังหวัดเชียงใหม่ 2. จัดกิจกรรม Exhibition เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบ Low Carbon จัดเป็นเวลา 11 วัน ตั้งแต่ 21 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 3. จัดกิจกรรม CSR ร่วมปลูกป่ากับ Celebrity และ Influencer มีการจัดกิจกรรม 2 ครั้ง คือ 1. กิจกรรมปลูกป่าเมื่อ 21 พฤษภาคม 2563 ที่ห้วยตึงเฒ่า จังหวัดเชียงใหม่ และ 2. กิจกรรมปลูกป่า 13 มิถุนายน 2563 ที่ศูนย์การศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ 4. จัดกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตออนไลน์ จากศิลปินวงไม้ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2563 และมินิคอนเสิร์ตออนไลน์จากศิลปินวงลิปตาในวันที่ 6 มิถุนายน 2563
นอกจากนั้นเอกสารจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยังมีรายละเอียดของการเสนองานโครงการ Climate Festival at North โดยบริษัท Broadmind เป็นผู้เสนอวัตถุประสงค์และรูปแบบรายละเอียดของการจัดงาน ในงานนั้นยังมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ รวมเงินทั้งหมดในการจัดงานเป็นจำนวนเงิน 23,510,000 บาท
ค่ะ และก่อนหน้านั้นวันที่ 14 ตุลาคม 2563 ทางสำนักข่าวอิศราได้รับหนังสือตอบกลับจากสำนักงานเลขานุการกองทัพบก ยืนยันว่าไม่ได้ให้งบประมาณในการสนับสนุนงานนี้ แต่ได้ให้การสนับสนุนกำลังพลจำนวน 100 นาย เพื่อร่วมกิจกรรม CSR ทำแนวป้องกันไฟป่าเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2563 และเห็นว่าโครงการเทศกาล Climate Festival เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และตรงกับภารกิจของกองทัพบก ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เลยได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นเรื่องก็เงียบหายไป จนกระทั่งนายตีนายหยอดได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนายฌอน ตามที่ได้กล่าวไปในก่อนหน้านี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา นายฌอนก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัว เป็นข้อความภาษาอังกฤษ ใจความว่า มันไม่ง่ายที่จะให้อภัย แต่ถ้าคุณไม่ทำ มันยากที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า
และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นของการปลูกป่าเพียงไม่กี่ไร่ และคำพูดเพียงไม่กี่คำของนายฌอน บูรณะหิรัญ จนกลายมาเป็นเรื่องราวจนถึงปัจจุบัน และหากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือข้อมูลข่าวสารของสำนักข่าวอิศรา สามารถติดตามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และรอติดตามพวกเราใน EP หน้า สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย